สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพาชมมะม่วงจ้า โอ้ยเนาะ ดูมะม่วงครับ มะม่วงต้นนี้ดก ดกอยู่ครับ ดกอยู่นะฮะ มาเบิ่งความเติบโตของเขาเด้อพี่น้องเด้อ นะฮะ ก่อนนวลๆ กับหน่วยน้อยๆ นะครับ พอหลายมื้อมากอะ เบิ่งดูครับ นะฮะ หน่วยใหญ่ๆ เริ่มเป็นก็จะแซ่บเนาะ โอ้ คักคักคัก ลองดูครับ ลองดูครับ เป็นปุ่มเป็นงน ห้อยเป็นพวงระย้าเลยครับ ใส่กินกับน้ำปลาหวานเป็นตาแซ่บนะ แซ่บแซ่บ ดก เบิ่งหน่วยของเขา เบิ่งดูครับ ค่อนข้างกำลังสิใหญ่เลยครับนะ เติบโตนะ เบิ่งครับ นะฮะ มะม่วงสามฤดูครับ เป็นมะม่วงสามฤดู เขาเอิ้นสามฤดูตั๊วเนาะครับ แต่ว่าผมก็บ่ฮู้ดอกว่าสามฤดูมันแม่นสามฤดูแท้บ่ แต่ว่าก็เขาก็เป็นได้ล่ะครับ สองเที่ย ปีหนึ่งสองหรือสองเที่ยครับ นะ สองหรือสองเที่ยแหละครับ บางเที่ยก็เป็นเที่ยที่สามก็ป๊อดๆ แป๊ดๆ เป็นบ่โดนปานใด แต่ว่าก็มีครับ ก็มีอยู่ ต้นของเขาก็บ่ใหญ่เด้ ต้นบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ แต่ก็พอได้กินอยู่ปีหนึ่งสองเที่ยพุ้นล่ะนะฮะ ครับ หน่วยเบิ่งใกล้ๆ นะครับ พี่น้องก็แถวบ้านมีบ่ครับ มะม่วงแบบนี้ครับ ของพี่น้องนะ ถ้ามีก็นำมาเว้ากันเบิ่งนะครับเด้อ ต้นมะม่วงนะฮะ นะฮะ เอา ครับ บางกิ่งเขาก็หล่นครับ ลงหลาย หลายปีนี้ครับ บางต้นเขาหล่นออก แต่อันนี้ก็ถือว่าดกนะ ด้านนี้ ถือว่าดกนะครับ โอเคครับ พาชมครับ